เครื่องฟอกอากาศที่มาในรูปแบบของสร้อย
ส่วนราคาเดี๋ยวมาบอกท้ายคลิป
ทุกคนเขาได้ iBo Hello Kitty มา น่ารักมากอะ น่ารักค่ะทุกคน เป็น Hello Kitty โบแดง มันจะมีโบชมพูด้วย แบบแม่เหล็ก ตัวจุ๊บ เปิดเครื่องนะคะ ให้กดที่หูแมวหนึ่งที เอ้ย หูแมวฝั่งนี้ ขึ้นแสงสีฟ้าออกมาเห็นปะ อันนี้คือเปิดเครื่องแล้ว แต่ถ้าเราจะปิดก็กดหนึ่งที คนถามเขาในคลิปหลายคนมากนะ ว่าสร้อยที่เขาใส่อะมันคืออะไร มันเป็นนวัตกรรม iBo คือมันจะปล่อยประจุลบออกมา หนึ่งจุดสอง ล้านประจุใน ศูนย์จุดหก วินาที เป็นม่านไอออนนะคะ บริเวณหน้าของเรา เพื่อดักจับฝุ่น น่ารักมากทุกคน จะมีสายชาร์จมาให้ จะมีตัวนี้มาให้ด้วย อุ้ยค่ะ ไว้แบบเขี่ยฝุ่น เนี่ยเราต้องมาเขี่ยฝุ่นที่อยู่ตรงนี้ออกนะ อันนี้เป็นที่ชาร์จเสียบอันนี้นะคะ เชื่อมต่อกับอันนี้ก็สามารถชาร์จได้เลย เพราะมีการวิจัยมาแล้วนะว่าป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับเรามากทุกคนที่อยู่ในช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า มาวันไหนก็ไม่รู้นะ
เขาได้มาในราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท
โอคิตตี้อ่ะมันเป็น limited นะทุกคน ถ้าใครอยากได้ต้องรีบไปซื้อแล้ว